You're a good soldier, choosing your battle. Pick yourself up and dust yourself off and back in the saddle. You're on the front line.
ครับเข้ามาสู่ในช่วงที่2นะครับช่วงสปอร์ตอินดี้นะครับสนับสนุนโดย Twitter Hot Pro นะครับโปรดีๆนะครับเข้าไปดูได้ในที่นี่เลยนะครับ Twitter Hot Pro ครับ
ครับผมในช่วงนี้นะครับเราก็จะมาวิเคราะห์วิจารณ์กันถึงนัดชิงฟุตบอลโลกนะครับเรายังไม่เข็ดกัน
นะครับ ไม่เข็ดครับ
<laughs> ครับผมเราก็จะมาพูดถึงนะครับแมตช์นี้เราจะตั้งชื่อแมตช์ว่า
ครับผม
Gladiator Match นะครับเป็นการเจอกันระหว่างกระทิงดุสเปนนะครับกับอัศวินสีส้มโอ้ฮอลแลนด์แมตช์นี้ก็เป็นแมตช์ดีแมตช์แมตช์หนึ่งเลย
ครับ ครับ สีส้ม นะครับ ดีแมทเลยใช่ครับ
นะครับผมอันนี้เราก็จะมาพูดกันถึงคู่ของฮอลแลนด์ก่อน
ได้ครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าใครจะเป็นไงเรามาวิเคราะห์วิจารณ์ทีละทีมเลย
ครับ ครับผม
นะครับผม
ทีมแรกนะครับที่เราจะทำการวิเคราะห์กันวันนี้ก็เป็นทีมฮอลแลนด์นะครับโดยคุณ BadzBoy ครับผม
ครับผมเดี๋ยวก็มาดูจากแผนชาร์ตเนี่ยนะครับว่าเป็นยังไงบ้างนะครับก็อย่างที่เห็นนะครับระบบที่เล่นนะครับ 4-2-3-1 นะครับก็จะมีตัว playmaker นะครับก็จะเป็นทางด้านชไนเดอร์นะครับแล้วก็อีกตัวหนึ่งนะครับที่ขาดไม่ได้เลยครับก็คือไอเยนล็อบเบนนะครับอย่างที่เห็นนะครับซึ่งเป็น playmaker หลัก2ตัวนี้นะครับหากทำการคุม2ตัวนี้ได้เนี่ยฮอลแลนด์อาจจะหมดพิษสงไปนะครับแต่การยากเหลือเกินครับที่จะทำการคุม ทั้งปีกนะครับแล้วก็ตัวปั้นเกมอย่างชไนเดอร์ได้นะครับยังไงก็ลองมาดูกันนะครับว่าการวางแผนของฮอลแลนด์เนี่ยจะสามารถพังประตูของสเปนได้หรือเปล่านะครับก็หลังจากนี้นะครับก็ต้องมาลองดูครับนะครับว่าทางด้านสเปนเนี่ยจะมีแผนที่แตกต่างจากของฮอลแลนด์ยังไงบ้างกับคุณดรโนนะครับ
ครับผมสำหรับทางสเปนนะครับเราก็จะเห็นจากแผนนะครับก็จะเป็น 4-2-3-1 เหมือนกันนะครับซึ่งจุดแข็งของสเปนเนี่ยอยู่ที่แดนกลางนะครับมิดฟิลด์นะครับทั้ง3ตัวนะครับโดยนำทัพโดยนะครับชาบีเอร์นันเดสนะครับชาบีนี่จะเป็นทุกสิ่งทุกอย่างของสเปนนะครับทุกทีเกมจะขึ้นเกมรุกเนี่ยจะขึ้นทางที่ชาบีตลอดนะครับโดยมีกองหน้านะครับดาวิดบีย่าครับผมซึ่งทางบีย่าเนี่ยการทำประตูครั้งนี้เขาก็ได้บอกไปแล้วนะครับว่าเขาเก่งยังไงนะครับเป็นกองหน้าระดับโลกคนหนึ่งเลยนะครับซึ่งครั้งนี้นะบีย่าเนี่ยกบรัศมีของตอเรสโดยสิ้นเชิงนะครับเราก็ต้องมาดูว่าแผงหลังของฮอลแลนด์เนี่ยซึ่งถือว่าไม่แข็งมากนักเนี่ยจะทำการหยุดทางด้านของทั้งบีย่าทั้งชาบีนะครับรวมถึงทั้งอินเนสตาได้ด้วยหรือเปล่าครับผมครับสำหรับทางฮอลแลนด์นะครับโค้ชก็จะเป็นเบิร์ตฟานมาควายนะครับซึ่งเป็นกุนซือยอดฝีมือคนหนึ่งนะครับซึ่ง
ครับ ใช่
พิสูจน์ได้เห็นแล้วในฟุตบอลโลกครั้งนี้นะครับว่าหมากของเขาเนี่ยสุดยอดแค่ไหนนะครับทั้งในเกม
ครับ ใช่แล้ว
ชนะบราซิล 2-1 นะครับเปลี่ยนมาครึ่งหลังนี่โหพลิกเกมเลย
ใช่ ถูกต้องนะครับ
นะครับส่วนของสเปนนะครับทางบิเซนเต้เดบอสเก้นะครับก็เคยคุมมาดริดมาอยู่แล้วแล้วก็เคยเห็นฝีไม้ลายมือมาบ้าง
ครับ ใช่แล้ว ครับ
นะครับแม้ว่าแรกๆเนี่ยอาจจะขัดใจบางคนไปบ้างนะครับแต่ตอนนี้รู้สึกว่าหมากเขาเข้าแก๊ปแล้ว
ใช่ก็ต้องมาดูกันนะครับว่าใครนะครับจะได้เป็นแชมป์บอลโลกสมัยที่1
ครับ
ของแต่ละประเทศนะครับครั้งนี้นะครับ
ครับผมเป็นครั้งแรกกันเลยทีเดียว
ใช่ครับก็คงรอกันมานานนะครับเพราะปีนี้มีความหวังแล้ว
ครับผม
นะครับ เอาแต่แล้วเหตุการณ์นี้ครับไม่เกิดขึ้นไม่ได้ถ้าเราไม่มีการทำนายผลนะครับอีกแล้วนะครับเราไม่เลิกเราไม่เข็ดนะครับแต่คราวนี้ครับเราจะไม่ทำนายด้วยตัวเราเองแล้ว
อีกแล้วนะครับ ใช่
นะครับเราเชิญคุณพอมาครับ
คุณพอลครับ
มาจากเยอรมันเลยครับ
โอ้โหไหนครับคุณพอล
นี่ครับมี2พอเลยครับ ก็ไม่รู้จะเอาพอไหนนะครับแต่เราจะใช้วิธีการสุ่ม และเสี่ยงทายนะครับโดยคุณดรโนนะครับเดี๋ยวคุณดรโนจะไม่มองนะครับ
อ่าฮะ ครับผม
แล้วผมจะให้เลือกระหว่างพอล1หรือพอล2ซึ่งผมก็ไม่บอกด้วยว่าจะเป็นอยู่ตำแหน่งไหน
ครับผมพอไหนเป็นฮอลแลนด์พอไหนเป็นสเปนครับ
ครับ ถ้าเป็นพอลส้มนี่ก็แน่นอนครับฮอลแลนด์แน่นอนถ้าเป็นพอลขาวนี่ก็อาริงาโต้ครับแล้วทางจะเป็นสเปนนะครับ
ครับผม ครับ
เราลองมาดูกันนะครับ เราจะเล่นง่ายครับเดี๋ยวคุณดรชนเชิญหันทางนู้นหน่อย
ครับ
ทางซ้ายมือนิดนึงนะครับ
อ่า
นะครับ เดี๋ยวเราจะทำการเสี่ยงทายแล้วนะครับ ผมสลับตำแหน่งแล้วเรียบร้อยนะครับ คุณดรโนครับ คุณเลือกพอลคนไหนครับ
พอคนซ้ายครับ
คนซ้ายมือซ้ายผมซ้ายคุณครับ
ซ้ายคุณนะครับ
ซ้ายผมนะครับ เย้เราฟันธงแล้วครับ เป็นฮอลแลนด์
แต่ผมเชียร์สเปนนะ
ก็คุณฟันธงมาแล้วอ่ะ
ไม่เป็นไรครับ
นะผมก็เป็นพอครับ
ก็เป็นพอแล้วกันนะครับ
พอฟันธงว่าเป็นสีส้มนะครับ
ครับ
นะครับ
เราจบไปครับช่วงนี้เรามีแขกรับเชิญครับจากหนังสือพิมพ์ Star Soccer ครับใครที่เคยเล่นเกมสิงห์
ใช่ครับ
Super Manager League จะรู้จักเขาดีนะครับขอต้อนรับคุณกัปตันมิกครับผม
ใช่ครับ ครับ
Today's your day, I feel it. You pave the way, believe it. If you get down, get up, oh, oh. When you get down, get up, hey, hey.
ครับเข้าสู่ช่วงอินดี้เกมนะครับวันนี้เราก็ได้รับเกียรติจากแขกรับเชิญนะครับคุณกัปตันมิกนะครับจากหนังสือพิมพ์ Star Soccer นะครับจากเกมสิงห์ Super Manager League นะครับก็กัปตันมิกแนะนำตัวกับผู้ชมหน่อยครับ
สวัสดีครับผมกัปตันมิกจากสิงห์ซูเปอร์เมเจอร์ลีกนะครับ
นี่ ครับผมใครที่เล่นเกมนี้นะครับก็จะได้ยินเสียงแกบ่อยๆนะครับก็จะวันนี้เห็นหน้านะครับก็หล่อจริงๆนะครับก็เป็นคอลัมนิสต์ในหนังสือพิมพ์
ครับผม หล่อๆเลยครับ
Free Kick Magazine เราด้วยนะครับ
ครับผมจะเขียนเกี่ยวกับล้อสนามไทยลีกนะครับ
อ๋อเกี่ยวกับไทยลีกนะครับนี่ใครมีเรื่องไทยลีกอยากติดตามก็มาดูได้นะครับมาอ่านได้นะครับก็ทัศนะเกี่ยวกับฟุตบอลโลกเลยดีกว่าครับกัปตันมิกว่านัดชิงกัปตันมิกว่าใครจะชนะ
ได้ครับ โอ้อันนี้เป็นคู่ชิงในฝันเลยนะครับก็เป็นฮอลแลนด์กับสเปนนะครับต่างก็ยังไม่เคยได้แชมป์โลก
ใช่ก็ยังเป็นครั้งแรก
ครั้งนี้จะเป็นครั้งแรกนะครับถ้าใครเป็นผู้ชนะ
ครับผม
สำหรับผมเชียร์ ฮอลแลนด์มาตั้งแต่นัดแรกเลยครับ
<laughs> ใช้คำว่าเชียร์นะครับ
ครับผมเชียร์เลยนะครับ
<laughs> นะครับโอ้โหเชียร์ฮอลแลนด์
แต่ ทีมอื่นผมก็เชียร์มาเหมือนกัน
แล้วเป็นไงครับ
ตรงข้ามหมดเลยครับ
<laughs> หายไปเกลี้ยงเลย
ตกรอบไปแล้วครับตั้งแต่ฝรั่งเศสทีมแรกเลยครับ
โอ้โหแน่นอนจริงๆครับจากฝรั่งเศสเลยนะครับผมก็แล้วคุณมิกนี่มีคำถามนะครับวันนี้จะมีคำถามอะไรบ้างเอ่ยวันนี้คุณกัปตันมิกมีหมวกทีมชาติอังกฤษครับ2ใบนะครับสำหรับผู้โชคดีนะครับหมวกทีมชาติอังกฤษนะครับนี่ตอบมาได้เลยครับจะถามว่า
ครับผม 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 ฮอลแลนด์หรือสเปนทีมไหนจะคว้าแชมป์โลกครับ
ครับ ครับผมก็สำหรับคำถามนะก็คือฮอลแลนด์หรือสเปนนะครับใครจะเป็นแชมป์นะครับส่งคำตอบมาได้ตามที่อยู่ข้างล่างนี้นะครับเราจะสุ่มเอาผู้โชคดีนะครับ2ท่านนะครับมารับหมวกทีมชาติอังกฤษนะครับซึ่งเป็นหมวกที่ราคาสูงพอสมควรนะครับก็ลองส่งกันมาครับว่าใครจะเป็นแชมป์ฟุตบอลโลกครั้งนี้ครับผม
รางวัลรอคุณอยู่ครับ
นี่รางวัลรอคุณอยู่ครับผมครับเข้ามาสู่ช่วงสุดท้ายนะครับก็สำหรับเทปที่แล้วนะครับ
Everyone's watching.
คำถามที่เราถามไปนะครับ
You know it's serious, we're getting closer, this isn't
ผู้โชคดีเป็นใครครับผมคุณบอย
ก็เป็นผู้หญิงนะครับ
over.
โอ้เป็นผู้หญิงด้วย
ใช่ครับ ชื่อคุณสุจิมาแวววิริยะนะครับก็เดี๋ยวทางบริษัทเราจะติดต่อกลับไป
โอ้โห ครับผม
นะครับ
Believe it.
โอ้โหก็
When you fall, get up,
สำหรับสัปดาห์นี้นะครับเราก็ต้องขอขอบคุณสปอนเซอร์ทั้งหลายนะครับแล้วก็เว็บไซต์ครับเว็บไซต์ที่ให้เรา
ครับ ครับ ต่าง
This is Africa.
นำคลิปรายการเราไปลงนะครับต่างๆตามที่อยู่ข้างล่างนี้ครับ
ๆครับผม
สำหรับวันนี้ครับเราสองคนก็ต้องขอลาไปแต่เพียงเท่านี้นะครับพบกันใหม่ในเทปหน้าครับผมสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ